หมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา
มาครับมาครับมาครับมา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 ครับอ่ามาครับ งวดแรกของปีนี้นะครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับอ่าสิบหกมกราคมวันครูนะครับเพราะฉะนั้น อ่า สลากนะครับรัฐบาลเนี่ยจึงออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมนั่นเองนะครับและเป็นยังไงครับสองมกราคมนะครับงวดส่งท้ายปีเก่านะครับแต่ออกวันที่สองมกราคมเป็นไงครับเฮ้เฮ้เฮ้กรีดกรีดกรีดนะครับเลขธูปศูนย์เก้าสองนะครับอ่าหลายคนก็ไปกลับไปกลับมานะครับอ่าตามเลขธูปของพระแม่ลักษมีนะครับเออหลายคนก็เฮเฮเฮนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้คุณป้าท่านหนึ่งอาม่าท่านหนึ่งก็มา ถวายส้มให้กับพระแม่ลักษมีนะครับเพราะคุณป้าก็ ไปซื้อลอตเตอรี่ในแอปเป่าตังครับให้หลานไปดู เลขศูนย์เก้าสองแต่ว่าไม่มี มีแต่เลขเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้าหาหาได้แต่สองศูนย์เก้าแต่ข้างหน้าเป็นเจ็ดสามศูนย์ก็เลยทำให้คุณป้า โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เลขพระแม่เลขธูปพระแม่ลักษมีก็ทำให้อ่า คุณป้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับและวันนี้นะครับวันนี้นะครับ เลขพระแม่ลักษมีนะครับก็จุดธูปไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็จะได้ได้ตามนั้นนะครับก็คือเลข สองสี่ศูนย์นะครับเลขธูปสองสี่ศูนย์เลขธนบัตรห้าเจ็ดศูนย์นะครับแต่ตามธรรมเนียมเรานะครับตามธรรมเนียมของพวกเรานะครับหลายคนลูกเพจและหลายคนก็ จะถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะหมุนปิงปองน้องเพชรกล้านะครับครั้งนี้เราจะเสี่ยงทายหมุนปิงปองน้องเพชรกล้านะครับเพื่อให้แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับหรือซื้อตามแอปเป่าตังก็ได้เผื่อเราจะได้เป็นคนหนึ่งที่โชคดีเหมือนอย่างอาม่าอย่างคุณป้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ใช่
อ่า
ใช่แต่ว่าตอนนั่งสมาธิอ่ะก่อนจะหมุนปิงปองนะพี่ก้านเขานั่งสมาธิในห้องพระแม่ลักษมีใช่ป่ะ
ครับ อ่า
เออนั่งประมาณเกือบสองชั่วโมง
ครับ
มีความรู้สึกว่าส้มที่คุณป้าเนี่ยเอามาถวายเนี่ยก็ลูกหลานเขาอะ
ครับ
เหมือนเหมือนจะจำนวนส้มเนี่ย จะอาจจะเป็นเลขมงคลได้ด้วย
อ่า
เออแต่เรายังไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับ
ยังยังไม่มีใครลาส้มไม่กินใช่ไหม
ยังยังยัง
เออแต่อาจจะต้องอีกคลิปหนึ่งอาจจะต้องมีคลิปนับส้มว่าของคนถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบหกล้านเนี่ยเขามาถวายพระแม่ลักษมีเนี่ยซึ่งตัวเขาทอฝันก็เชื่อว่าเขานับเป็นกิโลเขาไม่ได้นับเป็นลูก
อ่า อ่า อืม อ่า ใช่ใช่เป็นถุงเป็นกิโลไป
รอนะไม่ใช่ว่าคลิปนี้จบนะ เราจะไม่ดูเดี๋ยวจะมีคลิปนับส้มพระแม่ลักษมีอีกคน
อ่าอีกคลิปหนึ่ง
คนเฮงอ่ะคนเฮงอ่ะมาถวายส้มพระแม่ลักษมีก็มีแล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วมีความรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดกับจำนวนส้มอยากจะนับอยากจะคันเหลือเกินอยากจะนับ
ครับ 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 ครับ
นะคะแต่วันนี้นะคะเราจะต้องหมุนปิงปองพระเพชรกล้าก่อนนะคะ
ใช่ครับผมครับก่อนจะหมุนปิงปองนะครับนี่คือเลขธูปพระแม่ลักษมีนะครับที่ได้จุดได้เมื่อวานนี้นะครับอ่า
นี่ ใช่ เลขทูบบวกเลขแบงค์ด้วยนะ
ครับเผื่อใครไม่ได้ดูในในไลฟ์สดนะครับ
สองสี่ศูนย์นะคะ
ครับ
เราจุดเลขทูบก่อนแล้วก็ขอเลขแบงค์นะคะเลขแบงค์พระแม่ลักษมีก็คือห้าเจ็ดศูนย์มันมีเลขศูนย์เหมือนกันเลย
ครับผม ครับผม
นี่อันนี้พระแม่ลักษมีเอามาให้ดูเผื่อใครที่ไม่ได้เห็นคลิปพระแม่ลักษมีนะที่เราจุดเลขธูปกับขอธนบัตรกัน
ครับผม
นะคะนี่อ่ะเลขแบงค์ซูมกันมาใกล้ๆ ห้าเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดศูนย์นะคะ อ่าแล้วก็เป็นแบงค์ห้าสิบด้วยต่างหากนะอันนี้ทอฝันรับตาหยิบแล้วก็นี่คือเลขธูป อ่าสองสี่ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์นะสองศูนย์กับสี่ศูนย์นะคะหรือก็สองสี่สี่สองได้ นะคะอ่า
ครับผม
นะคะ
เอาละเดี๋ยวเราจะมาหมุนปิงปองเป็นการเสี่ยงทายนะครับเพื่อให้แนวทางในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นงวดแรกของปีนะครับ
เพชรก้ามาหรือยังเพชรก้ามาหรือยังมารวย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 นะ
มาเพชรก้ามาลูกมา
ให้ทุกคนถูกหวยนะ มา ออกมาสองตัวตรงๆเลยนะสองตัวตรงๆเทวดาน้อยเพชรกล้าเด็กชายโชคของพี่ทอฝันออกมาตรงๆปังๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้าขา พี่ขอโชคขอลาภนะ ให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะลูกน้าไม่ถูกไม่ได้นะหนูต้องให้โชคผู้คนนะ ไม่ถูกไม่ได้นะมา วันมันตรงวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
สิบเจ็ด มกราคมนะครับ
อ่านะคะ วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไรเพชรกล้าหวยรัฐบาลไทยวันศุกร์นะคะ
วันศุกร์
ตรงๆเลยนะเพชรกล้าเดี๋ยวพี่จะหมุนลูกแรกก่อนนะพี่จะหมุนสองตัวนะ แล้วพี่จะไม่ไปดูเลขงวดเลขใดๆทั้งสิ้นขอให้ออกมาเป็นเลขที่หนูนำโชคได้ตรงๆเลยให้พี่ทอฝันเขียนเข้าทุกงวดนะลูกนะเขียนเลขน้อยๆแล้วก็ขอให้เข้านะเพชรกล้า กุมารโรกุมารังเพชรกล้าอิทิปิตังมหาลาพังโอมสวาหา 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 ขอน้องเพชรได้โชคทุกคนให้ถูกต้องแม่นยำในทุกงวดนะสิบเจ็ดมกรานี้ออกเลขอะไรสองตัวตรงๆนะพี่จะหมุนทีละลูกนะเพชรจ้าออกมาลูกแรกก่อนนะลูกนะ
ครับ เอาละนะครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับ ลูกแรกออกมาแล้วนะครับอ่าลูกแรกออกมาแล้ว นะครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับใครอยากเห็นของหัวใจหน่อยนะครับใครอยากเห็นของหัวใจหน่อยนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพจจริงเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับมีคนติดตาม สามแสนห้าหมื่น คนถ้านอกเหนือจากนั้นนะครับเป็นเพจปลอมระมัดระวังเพจปลอมด้วยนะครับระมัดระวังเพจปลอมด้วยนะครับเพราะเพจปลอมอาจจะชักชวนให้ท่านไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่เราให้แนวทางเนี่ยเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเอาละลูกแรกนะครับสิบเจ็ดมกราคมแนวทางเพจเพชรกล้าเดชนำโชคก็คือเลข
อ่าอ่าเดี๋ยวทอฝันเห็นอันนี้คือเลขเก้าค่ะ
อืม อ่า อ่า
นี่คือเลขเก้าทอฝันจะทำตำหนิเอาไว้
อ่าเลขเก้านะครับเลขแรกเป็นเลขเก้านะครับเลขแรกเป็นเลขเก้านะครับและเลขที่สองนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ
มันเป็นหกได้มันเป็นเก้าได้หรือมันเป็นศูนย์ได้เช่นเดียวกัน
อ่า อ่า
ปิดหางก็เป็นเลขศูนย์นะคะ
ครับ
อ่าซึ่งเลขธนบัตรกับเลขทูปของพระแม่ลักษมีก็มีเลขศูนย์นะคะ
ครับผม
อ่าแล้วก็แปลกดีเพิ่มเพิ่มหางก็เป็นเลขหกหรือเลขเก้าตัดหางก็เป็นเลขศูนย์ได้นะคะ
ครับ ครับผม
อ่ะนะไม่รู้น้องหมายถึงเลขหกหรือเลขเก้าหรือหมายถึงเลขศูนย์นะคะ
ครับผม
อ่ะนะหมุนลูกต่อมาเลยนะเพชรจ้า
มาครับ
เลขเก้าจะคู่กับอะไรคะลูกเลขเก้าจะคู่กับอะไรสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เลขเก้าหรือเลขหกนะคะจะคู่กับเลขอะไรเพชรก้าหรือหมายถึงเลขศูนย์หรือหมายถึงเลขอะไรตรงๆแม่นๆมันมันมันหมานนะคะออกมาสองตัวตรงๆเลยนะสองตัวล่างได้เลยยิ่งดีนะคนจะไม่ต้องลุ้นเยี่ยวเหนียวนะลูกนะให้คนถูกรับปีใหม่เลยนะถูกงวดนี้ปังๆเดี๋ยวพี่จะพาไปนครปฐมไปไหว้องค์พระรงรจนาฤทธิ์นะบ้านเกิดหนูนะลูกนะตรงๆเลยนะ มาเพชรก้ามามา กุมาโรกุมาลังเพชรใกล้สีตังมหาละพังโอมสวาหาขอให้บุญที่พี่ได้นั่งสมาธิวันนี้นะคะและตลอดระยะเวลาที่ทำมาขอบุญใดจงส่งผลให้ น้องเพชรก้าเป็นกุมารที่นำโชคนำลาภให้กับทุกคนอย่างถูกต้องแม่นยำในทุกงวดนะลูกนะ และขอให้พี่รวยขอให้พี่ได้รวยขอให้เพชรลูกเพชรน้องเพชรก้ามีโชคมีลาภกับทุกคนนะลูกนะ โอมกุมารโรกุมารังเพชรก้าทีจิตังมหาราพังโอมสวาหาบนใจบนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ นะลูกนะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับออกเลขอะไรนะรัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมนะลูกนะ มาละ อันนี้ลูกแรกอยู่ข้าง อยู่ข้าง
ข้างบน
ข้างบน
นะ สลับไป ตึ๊บนะครับ เอาล่ะครับ อ๋อใครอยากเห็นแล้วขอหัวใจนะครับ อ่าลูกที่สองก็คือเลข
อืม
อืมนี่คือเลข
เลขเดียวกัน เลขหก
อ่า
หกเก้าเก้าหกจะมาเหรอพี่เด
ครับผม อ่า
หรือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าจะมาใหม่อ่ะ
อ่า นะครับคือเลขนี้นะครับ
อืม แล้วถ้าเกิดเราปิดหางเลข <coughs> เลขหกไปตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นเลขศูนย์
ครับ
หกศูนย์เก้าศูนย์จะมาใหม่เหรอ
ครับ อ่า
อืม
เป็นเลขอะไร
เอาตรงๆนะทอฝันไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลยขอหมุนอีกลูกหนึ่งค่ะ
อ่าวันนี้ลูกหนึ่งครับ
ขอหมุนอีกลูกหนึ่งเพชรก้าพี่ต้องหมุนอีกลูกหนึ่งเพราะว่าหนูให้มาเลขเดียวกันทอฝันไม่เชื่อ
อ่า
จริงไม่เชื่อว่าจะออกหกหกหรือเก้าเก้าทอฝันขออีกหมุนอีกลูกหนึ่งนะเพชรก้า
อ่า
นะอยากว่าพี่ท้าทายลองของเลขหกหรือเลขเก้าที่หนูมาให้มาคู่กับเลขอะไรลูกเพราะเหมือนหนูให้เลขซ้ำนะ
อ่า
นะคะเหมือนหนูให้เลขซ้ำนะพี่ไม่เชื่อนะว่ามันจะออกหกหกหรือเก้าเก้าหรือหกเก้าเก้าหกนะ อ่ะขอหมุนอีกเลขนึงขอหมุนลูกที่สามนะลูกนะจากเดิมพี่ตั้งใจจะหมุนแค่สองลูกนะแต่ว่าหนูให้เลขตรงนี้มาพี่ต้องหมุนอีกลูกหนึ่งนะลูกนะ ตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้าหกหรือเก้าคู่กับเลขอะไรนะพี่ถามหนูว่าหกหรือเก้าคู่กับเลขอะไรพี่ไม่เชื่อว่ามันจะคู่กับหกหรือเก้าเหมือนกันนะพี่ไม่ดูเลขงวดแล้วนะลูกนะขอหนูให้โชคแม่นๆนะอ่า ขอหมุนลูกที่สามนะเพชรก้า ตรงตรงแม่นๆเลยมาคู่กับเลขอะไรเพชรก้ากุมาโรกุมารังเพชรก้าทิตังมหาลาพังโอมสวาหา เพชรก้าช่วยพี่ทอฝันหมุนด้วยนะคุณพ่อช่วยพี่ทอฝันหมุนด้วยนะช่วยทอฝันหมุนด้วยนะคะคุณพ่อ หมุนลูกที่สามนะเพชรก้า ตรงตรงแม่นๆเลยนะ
เอาละครับ
อันนี้ลูกแรก ลูกแรกอยู่ตรงนี้นะลูกที่สองลูกที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ถ้าได้หกได้เก้าอีกกรีดเลยนะ
เอาละครับ
ถ้าได้หมวกหกได้เก้าอีกฉันกรีดเลยนะ
ลูกแรกได้เก้านะครับลูกที่สองได้หกนะครับและลูกที่สามนะครับที่ทอฝันบอกว่าเอ๊ะ มันน่าจะเป็นเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นขอหมุนอีกลูกหนึ่งนะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับ
ไว้จับคู่เอาเองแล้วกันเนาะ
เอาละถ้าพร้อมแล้วนะครับ เปิดเลยครับ
อ่า
นี่ครับนี
หกห้า
่
หกห้าเก้าห้าอย่างเงี้ยมันจะเล่นได้ไม่งั้นนะมันเล่นไม่ได้เพราะว่าไม่เชื่อว่าจะมาหกกับเก้า
อ่า ครับผม เอาละทุกท่านเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวจะมีเลขสรุปนะครับว่าทอฝันจะจะตีความได้เลขอะไรนะครับผม
อืม ถ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นเลขรถพี่เดชที่เราสังหรณ์ว่ามันจะออกอ่ะ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบสรุปกันนะคะเพราะว่าเลขทูปพระแม่ลักษมีเลขแบงค์พระแม่ลักษมีกับเลขน้องเพชรก้ามันคนละทางกันเลยคนละเลขกันเลยนะคะ อ่ะแต่ว่าถ้ามันจะไปทางเดียวกันได้อยู่เนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าหกหรือเก้าเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์เพราะปิดหางนะปิดหาง นะคะปิดหางไปอาจจะเป็นห้าศูนย์ห้าศูนย์เนาะห้าศูนย์หรือสองศูนย์ถ้าห้าศูนย์หรือสองศูนย์ก็จะเข้ากับเลขทูปพระแม่นะคะก็จะเป็นสองศูนย์ใช่ไหมคะสองศูนย์กับอันนี้ค่ะ นี่ห้าเจ็ดศูนย์ก็เป็นห้าศูนย์ได้เนาะอ่าอันนี้ก็จะเข้ากันห้าเจ็ดศูนย์ก็เป็นห้าศูนย์ได้ก็จะเข้ากับปิงปองตรงนี้มันจะเข้ากับปิงปอง นี่นะคะพี่ทอฝันอยากหมุนสองลูกแต่หนูให้อย่างนี้มาพี่ทอฝันก็เลยหมุนไม่ถูกนะคะก็เลยขออีกลูกหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปนะคะว่าทอฝันจะสรุปออกมาเป็นกี่เลขขอได้ออกมาเล็กน้อยๆแล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะเพชรก้านะ
มาครับมาครับ แล้วแล้วเราก็จะตีความเลขนะครับเราก็จะตีความเลขนะครับว่า ครั้งนี้นะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพจเพชรจ้าเดชนำโชคนะครับให้แนวทางเลขอะไรนะครับ มาครับ
ใช่แล้วอ่ะมาดูเลขทูปตรงนี้ก่อนมาอีกรอบหนึ่งอันนี้เลขปิงปองน้องเพชรก้านะคะ เก้าหกห้าแล้วก็เลขทูบนะคะ สองสี่ศูนย์นะถ้าออกตรงตรงสองสี่ศูนย์ศูนย์สองสี่นะก็ดีแล้วก็เลขแบงค์นะคะเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดศูนย์เฉยๆอ่าอาจจะไปคนละทางกันนะคะทั้งสามตัวไปคนละทางเดี๋ยวทอรอทอทอฝัน สรุปให้แล้วนะคะทอฝันสรุปให้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเราเห็นเยอะๆเนี่ยแต่สรุปออกมาน้อยนะคะไม่ต้องตกใจซื้อตามนี้ปังแน่นอนค่ะ
ครับผม
นี่เลยพี่เดย์เปิดเลย
เอาละครับ นะครับเราให้ไปเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับผมเอาละครับมาแล้วครับ นี่เพจเพชรจ้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแรกๆครับก็คือ เก้าหกหกเก้า นะครับเก้าเก้าหกหก
ตามปิงปองเลย
นะครับตามปิงปองเลยนะครับ
อ่าจะซื้อเก้าเก้าหกหกเบิ้ลก็เลยก็ได้แล้วแต่
เลขที่สองนะครับ เก้าห้าหกห้า นะครับผม เลขที่สาม หกหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ
อ่าไม่ต้องถามว่ามาจากไหนมาจากอ่าหกห้าเก้าห้าก็มาจากปิงปองลูกที่สามนะคะแล้วก็หกหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
อ่า
มาจากการเปลี่ยนเลขหกตัวหนึ่งนะคะเลขหกตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งไทย
ครับผม
เลขเก้าตัวแรกใช่ไหมคะเก้าหรือหกตัวแรกเลขหกตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งไทย
ครับผม
ก็กลายเป็นหกหนึ่งหรือเก้าหนึ่งได้นะคะ
ครับผม
ส่วนเลขทูปพระแม่ลักษมีสองสองสี่ศูนย์แล้วก็เลขแบงค์พระแม่ลักษมีเจ็ดศูนย์นะคะ
ครับ
ทอฝันเนี่ย เอามารวมกันตัดศูนย์ทิ้งนะคะก็เป็นอะไรคะสองสี่เจ็ดนะสองสี่เจ็ดสองสี่ศูนย์บวกเจ็ดศูนย์เป็นสองสี่เจ็ดนะคะ
ครับผมซึ่งตรงกับเลขความฝันของทอฝันนะครับซึ่งทอฝันบอกกับผมตั้งแต่วันที่ห้ามกราแล้ว
มันตรงกันพอดีเลย
นะครับ ว่าทอฝันฝันเห็นเลขเจ็ดสองสี่นะครับทอฝันเห็นเลขเจ็ดสองสี่นะครับ
เจ็ดสองสี่สามตัว แล้วคราวนี้มาจุดธูปพระแม่ลักษมีเนี่ยได้สองศูนย์กับเจ็ดศูนย์ถ้าเป็นเลขแบงค์เนี่ย
อ่า ครับผม
เอามารวมกันเนี่ยมันก็เหมือนตรงกับเลขความฝันซึ่งเราฝันก่อนหน้านั้นแล้วมีแต่พี่เดชที่รู้เนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
ว่าทอฝันฝันเห็นเลขเจ็ดสองสี่ก่อน
ครับผม
มีคนมาบอกเจ็ดสองสี่
ครับผม
นะเรามาจุดธูปพระแม่ลักษมีได้สองสี่ศูนย์
ครับ
แล้วก็เจ็ดศูนย์ทอฝันก็เลยวิเคราะห์ว่าเนี่ยน่าสงสัยว่าตัดเลขศูนย์ทิ้งหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเลขธูปแบบทุกคนค่ะพ่อแม่อาจจะอยากให้เลขเจ็ดสองสี่ สองสี่เจ็ดแต่มันไม่มีธูปไงเพราะธูปเรามันก็ไม่ได้เยอะมากเป็นพันอันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อาจจะไม่มีเลขนั้น
ครับ
นะพ่อแม่ก็เลยเอาเลขแบงก์กับเลขธูปเนี่ยมารวมกัน
อืม
เป็นไปได้ไหมคะ
ครับ
ลองวิเคราะห์ดูนะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีสองสี่เจ็ด เจ็ดสองสี่จะทำยังไงในเลขธูปแบบก็ให้ให้สองสี่ไป
ครับ
ในเลขทูปสองสี่ศูนย์ไปแล้วก็ให้เพราะว่ารู้ว่าเราต้องขอเลขแบงค์ด้วย
ครับ ครับ
ก็เลขแบงค์เลขเจ็ดเนี่ยมันรวมกันนะ
ครับ
อ่าตัดศูนย์ทิ้งเลยนะคะก็เลยจะเป็นเจ็ดสองสี่เหมือนเลขความฝันเหมือนเดิมเลย
ครับผม
ก็เป็นไม่ได้ว่าน้องเพชรกล้ากับพระแม่เนี่ยให้คนละเลขกันพระแม่อาจจะให้สามตัวแตกข้างบนเลยก็ได้เนาะสองสี่ศูนย์หรือไม่ก็เจ็ดสองสี่สามตัวบนแล้วก็น้องเพชรกล้าอาจจะเป็นสองตัวล่างทอฝันก็เลยเขียนสองตัวล่างให้
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นะคะหวังว่าคงจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะทั้งพระแม่ลักษมีทั้งน้องเพชรกล้านะคะ
ครับผม ครับ อย่างไรก็ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะครับเพราะเราอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะครับผมอ่า
ใช่
เอาละนะครับให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
ชอบเลขไหนจับคู่เลขนั้นเลยนะหกหกเก้าเก้าหรือหกเก้าเก้าหกก็ได้นะคะหรือไม่ก็เอามาห้ามาผสมจริงๆอ่ะทอฝันนะตั้งจิตจะขอสองลูก
ครับ
แต่คราวนี้คิดว่ามัน เอ๊หกเก้าเก้าหกมันออกยากอยู่นะหกหกเก้าเก้าก็นานๆมาทีก็เลยขอลูกที่สาม นะคะแต่บางทีน้องอาจจะให้ถูกแล้วอาจจะออกหกเก้าเก้าหกเลยอันนี้ไม่น่าไปขอเลขทำให้มันเยอะ
ครับผม ครับผม
นะคะ ก็ตามนี้แล้วกันนะคะโอเคค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยแล้วแต่ดวงนะแล้ว
ครับโชคดีครับ